สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวจปทุกท่านนะครับ เราเดินทางมาถึงบทที่ 8 กันแล้วนะครับ unit ที่ 8 แล้วนะครับ มีทั้งหมด 9 บทนะครับ 9 unit ใกล้แล้วนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ สู้ๆครับ เดี๋ยวจะสำเร็จหลักสูตรแล้วนะครับ บทที่ 8 เราพูดถึงเรื่องอะไร เราพูดถึงเรื่องของหลักในการป้องกันแก้ไขควบคุมอันตรายนะครับ เพื่อไม่ให้ อุบัติเหตุนั้นเกิดซ้ำนะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่บท นนแหละเริ่มตั้งแต่เก็บข้อมูลนะครับ การ สอบสวนอุบัติเหตุมานะครับ ตั้งแต่บทที่ 2 ที่ 3 มานะครับ แล้วก็ มาจนถึงบทที่ 7 บทที่ 7 เราได้ lack of management จำได้ไหมครับ บทที่ 7 เราได้ lack of management พูดได้ว่า lack of management หรือความบกพร่องทางด้านการบริหารจัดการนั้นเป็นรากเหง้า ของปัญหาด้าน อุบัติเหตุหรือด้านความปลอดภัยนะครับ เป็นรากเหง้าของ อันตรายที่เกิดขึ้นในองค์กรเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะนั้นเราได้รากของปัญหามาแล้ว เราก็ต้องออกทำการ action ไปกำจัดไปต่อสู้ ไปทำยังไงให้มันหายไปนะครับ ก็เลยมาเป็นบทที่ 8 นะครับ อ้าวเดี๋ยวผมฉาย <coughs> ให้ท่านดูนะครับ นี่เป็นไดอะแกรมจำได้ไหมฮะก็คือฝั่งซ้ายนี่ เป็นของRCA นะครับ ฝั่งนี้เป็นของ RCA นะ ดูจากภาพนะครับ เป็น process ในการวิเคราะห์อุบัติเหตุของ RCA Root Cause Analysis นะครับ ซึ่ง ถ้าใครจำบทก่อนหน้านี้ได้ว่าอาจารย์ก็เคยพูดไปแล้วนะว่า ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาเหตุ ปัญหา ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องเอาไปแก้ไข เอาตรงไหนไปแก้ไข เอาสองตรง เอาสองตรง ตรงแรกก่อนนะครับ ตรงสาเหตุขณะนั้น ตอนที่เราสิ้นสุดกระบวนการสอบสวน เราจะได้ Immediate cause หรือสาเหตุขณะนั้น สภาพ condition หรือว่ากริยาการกระทำที่เป็น action ไหนที่มันเกี่ยวพันกับอุบัติเหตุนั่นน่ะคือ immediate cause นะครับ ก็คือสาเหตุขณะนั้นเราได้มาแล้วนะครับ ตั้งแต่บทที่ 4 แล้วนะครับ เราได้มาแล้ว อันนั้นคือการแก้ไข เราต้องเอาไปแก้ไขระยะสั้น ทำแบบนี้แล้วเกิดอุบัติเหตุเราก็ไม่ต้องทำเนี่ยวิธีการหลักการง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ถ้าทำแบบนี้แล้วมันเกิดอุบัติเหตุเราก็ไม่ต้องทำ ถ้าสภาพการแบบนี้ มีอันนี้อันนี้อยู่แล้วมันเกิดอุบัติเหตุเราก็ทำให้มันไม่มี สภาพการที่ไม่มีอันนี้มันไม่มีการ์ดครอบเราก็ทำให้มันมีอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็คือไปจัดการที่ตัวมันเลยนะครับโดยปกติแล้ว หลักของการ จัดการแก้ไขนะครับพวกนี้เราเรียนมาแล้วล่ะ เราเรียนอะไรมาหลายคนก็ยังงงอยู่ <laughs> Hierarchy of Control แล้วก็เรียนมาใช่ไหม 3E E ในบ้างเนี่ย E โน่น E นั่น E นี่ <laughs> E Engineering หลักการทางวิศวกรรมเข้าไปช่วย Education อะไรอีก Enforcement เนี่ยเราเรียนมาแล้วหรือ Source แหล่ง แก้ไขที่ต้นกำเนิด แก้ไขที่ทางผ่าน Path แล้วก็ ตัว Person แก้ไขที่ตัวคนอย่างเงี้ยเราก็เรียนมาเป็นหลักพื้นฐานอันนี้เราเอามาแก้ เอามาใช้กับตรง สาเหตุขณะนั้นได้เลยเอามาประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับตามลักษณะของปัญหาได้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะลงรายละเอียดให้ไม่ต้องห่วงไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้นะหลายคนก็ยังไม่รู้จักอะไรอาจารย์ Hierarchy of Control เดี๋ยวเรา ลงรายละเอียดให้นะครับอันนี้เอาภาพรวมก่อนนะ ข้างบนสีเขียวๆนะครับ lack of management หรือความบกพร่องของการบริหารจัดการ เราก็ใช้ มันต้องใช้วิธีการแก้ไขที่เป็นระบบการบริหารจัดการ นะครับถ้าใครทำระบบนะครับทำ system ก็จะรู้ requirement รู้เงื่อนไขเรื่องพวกนี้นะครับ ว่าจะต้องทำยังไง เราแก้ไขด้วยเครื่องมือพื้นๆแบบที่เราพูดมาเหมือนตัว Immediate cause ไม่ได้แล้ว อันนี้เราต้องใช้หลักวิธีคิดแบบ การบริหารจัดการนะครับ PDCA แล้วก็มีข้อกำหนด ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับระบบเข้ามาช่วยนะครับ อันตัวเนี้ยจะยากนิดนึงสำหรับคนที่ ไม่เคยมี ประสบการณ์ใช่ไหมในเรื่องของการบริหารจัดการระบบ หรือไม่มีความรู้เกี่ยวกับระบบการจัดการด้านความปลอดภัยเลย ก็จะยากนิดนึง ส่วนคนที่เคยทำ ISO 45001 มา OSHA มาก็จะมองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราลงไปในรายละเอียดกันนะครับ เราเอา <coughs> 2 อย่างเนาะ สาเหตุขณะนั้นเอามาแก้นะครับไอ้สีเขียวนะครับ ความบกพร่องของการบริหารจัดการเราก็มาแก้เราสองฝั่งมาแก้นะครับ อันนี้เราได้ตั้งแต่บทที่ 7 แล้วนะ ใช่ไหมครับจำได้นะไม่ทวนแล้วนะอันนี้ได้ตั้งแต่บทที่ 7 แล้วนะครับตารางเนี้ยหลายคนตารางนี้มาจากไหนมาจากบทที่ 7 ได้มาแล้วนะครับ อ้าวทีนี้ อันนี้ก็จะเป็น อีกตารางหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้เราทำงานได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับก็คือ เราจะต้องเสนอแนะ มาตรการที่จะไปแก้ไข นะครับ จะต้องมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ มีกำหนดแล้วเสร็จ เป็นแผนงานแล้วตอนนี้นะครับ เป็น action plan แล้วพูดง่ายๆนะครับ นี่แหละ มีตารางโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ หรือท่านจะแล้วแต่องค์กรท่านนะ บางองค์กรนี่ ไอ้ตารางนี่ยาวเลยนะครับกำหนดงบประมาณโน่นนี่นั่นใส่เข้าไปนี่ได้หมดได้หมดนะครับ อันนี้เป็นแค่ไกด์ ให้ท่านนะครับ ท่านจะเอาแบบฟอร์มของบริษัทท่านก็ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวสาเหตุที่เราวิเคราะห์มา ท่านเห็นใช่ไหม1 2เนี่ยที่อยู่ในสไลด์เนี่ยนะครับ ที่อาจารย์หมุนเมาส์ให้ดูเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยคือสาเหตุขณะนั้นเห็นไหมครับ อาจารย์ขึ้นหัวให้ Immediate cause เรายกมา ไว้สาเหตุขณะนั้น เอาแก้สาเหตุขณะนั้นก่อนนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราฟังทันก็มันจะมีหลักการง่ายๆ ที่เราเรียนกันมาอะไรบ้าง ลงรายละเอียดนิดนึง นะครับ Hierarchy of Control หลักการในการควบคุมอันตรายแบบลำดับขั้นตอนนะครับ เป็นลำดับขั้น ไอ้ขั้นที่เป็นขั้นสูงสุดนี่วิทยายุทธขั้นสูงสุดสีฟ้าเนี่ยนะครับ elimination นี่ก็คือการขจัดตัวอันตรายออกไป อันนี้ the most เป็น the most effective นะครับ ก็คือแปลภาษาไทยก็คือได้ผลดีที่สุด นะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมหัวกลับใช่ไหม แล้วอันล่างสุดคือได้ผลน้อยสุดเนี่ย นะครับ อันบนสุดคือได้ผลดีที่สุด เดี๋ยวเราไล่ลงไปนะ ไล่ step ลงไปนะ ได้ผลดีที่สุดคืออะไร คือกำจัดสิ่งอันตรายนั้นออกไป อย่างเคสอุบัติเหตุของเราใช่ไหม เครื่องทอคอมมันหนีบนิ้วใช่ไหม เอาออกไปเลย ไม่ต้องมีแล้ว โรงงานนี้ process นี้มันอันตรายใช่ไหม เอาออกไป เป็นไง ทำได้ไหม <laughs> มันทำไม่ได้ในแง่ของ ข้อจำกัดในเรื่องของต้นทุนงบประมาณ แล้วก็เรื่องของธุรกิจ การทำแบบนี้มันทำได้ยากมาก แม้ว่ามันจะได้ผลดี ที่สุดก็ตาม แต่ในทางปฏิบัติมันทำได้ยากนะครับ งั้นลองลงมา ลองลงมาก็สีเขียว สีเขียว หาสิ่งมาใช้แทนสิ่งที่เป็นอันตราย อะไรอ่ะ ขั้นตอนไหน ขั้นตอนการต่อด้ายมันอันตรายใช่ไหม เอาอื่นมาแทนได้ไหม เอา robot เอาวิธีการอื่นมาต่อด้ายแทน ไม่ต้องเอาคนไปต่อได้ไหม ไม่ต้องยื่นมือเข้าไปได้ไหม ไปคิดค้นมา มันก็ยากอยู่ ยากพอสมควร โอเค แต่อย่างน้อยก็ยังมีเครื่องใช้นะ เอาละ มันก็ยากใช่ไหมครับ ถึงแม้ระบบ ถึงแม้มันจะให้ผลในเรื่องของการป้องกันอันตรายได้ดีเนี่ย แต่มันก็ยากในเชิงปฏิบัตินะครับ ส่วนใหญ่เลยนะ ตามที่อาจารย์ ประสบการณ์เลยนะทำงานมาเกือบ 20 ปีเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะสตาร์ทที่สีเหลือง เนี่ยตรงกลางเนี่ยคนจะสตาร์ทโรงงานส่วนใหญ่จะสตาร์ทที่สีเหลือง สีเหลืองคืออะไร Engineering Control ปรับปรุงทางวิศวกรรมสิ ปรับปรุงอะไรอ่ะอย่างเคสอุบัติเหตุเราเมื่อกี้นะครับ เอาสกอตเทปไปติดที่เซ็นเซอร์ เฮ้ย การ์ดครอบมันดัดแปลงง่าย มันยกออกง่ายใช่ไหม เซ็นเซอร์มันไป disrupt มันง่ายใช่ไหมอ้าว งั้นก็ไปออกแบบเซ็นเซอร์ใหม่ ให้มัน disrupt ยากๆ ให้มันยกเลิกยากๆ เอาไปซ่อนไว้มุมนั้นมุมนี้ พนักงาน ไป modify เองก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำแบบง่ายๆ ให้มัน modify ได้ง่าย อันเนี้ยต้องใช้หลักทางวิศวกรรมมาช่วยอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ อ้าวถ้าไม่ได้อีกก็ administrative ก็บริหาร สีส้มอ่ะ บริหารคน บริหารความรู้ของคน บริหาร ควบคุมพฤติกรรมของคน มีกฎระเบียบ มีข้อบังคับใส่เข้าไปเพื่อลดความเสี่ยง ใคร ที่ยังไม่พร้อมกับงานอันตรายก็อย่าให้เพิ่งทำอะไรพวกนี้นะครับ เอากลุ่มที่พร้อมก่อน เอากลุ่มที่มีทักษะมาใช้ก่อน เห็นไหม และสุดท้าย PPE ได้ผลน้อยสุดเลย อย่างเคสกรณีเคสของเราเนี่ยที่เป็นถุงมือ หาถุงมือมาให้ใส่ ไอ้เครื่องจะได้ไม่หนีบ มันไม่มีถุงมือที่ไม่ป้องกันไม่ให้เครื่องหนีบเลยอะ แทบใส่ PPE ไม่ได้เลยเคสนี้นะครับ เพราะนั้นมันก็ได้ผลน้อยสุดอย่างที่เขาว่าจริงๆแหละนะครับ อันนี้คือ hierarchy of control ครับ เป็นหลักของการควบคุมอันตรายลำดับขั้นแบบต้นๆนะครับ ถ้าทำได้นะครับ สีฟ้าถ้าทำได้ทำเลยนะครับ เอาเครื่องออกได้เลย ยกเลิก process นี้ไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าทำได้ทำเลย ได้ผลดีเยี่ยมนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทำไม่ได้หรอกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะสตาร์ทกันที่ engineering control นะครับ อย่างที่อาจารย์บอก หรือไม่ก็ทำง่ายๆเลยก็ administrative นะครับ การบริหารจัดการ โอเคนะ นี่คือ hierarchy of control นะครับ อ่ะ เรามาดูหลักอีกอันนึง อีก 2 อันไม่ใช่อีก 2 อันนึงนะครับ 3E Engineering Education Enforcement 3E อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ 3E เนี่ยนะครับ Engineering เมื่อกี้พูดไปแล้ว เหมือนกับซ้ำกับ Engineering Control นะครับ ออกแบบ ดูเรื่องของวิศวกรรมเข้ามาช่วย Education ก็จะไป คล้ายๆกับ Administrative นะครับ ก็คือต้องเน้นในการให้ความรู้คน ฝึกทักษะคนให้เก่งให้ชำนาญปลอดภัยก็ว่าไปนะครับ Enforcement ก็อาจจะซ้ำๆกับ Administrative ใช่ไหม ของ Hierarchy of Control ก็คือบังคับสิ ถ้า พูดกันไม่รู้เรื่องก็บังคับ เป็นกฎระเบียบข้อบังคับ ข้อบังคับการทำงาน เป็น SWI Safety Work Instruction ใส่เข้าไป ถ้าไม่ทำตามก็มีผลในทางลบ มีบทลงโทษในทางลบ ถ้าอยากจะ ให้เขาเรียกอะไร ให้ทำก็ ให้ผลในเชิงบวกนะครับ เสริมเข้าไป เสริมแรงเข้าไป ให้รางวัลหน่อย ถ้าเกิดว่าใครทำดีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ enforcement Source Path Person คล้ายๆกันกับ 3E นั่นแหละนะครับ ก็ป้องกันที่แหล่งกำเนิดซะ แหล่งกำเนิดอันตรายคืออะไร คือเครื่องคอคอม ทำไงดีล่ะ ออกแบบใหม่ได้ไหม ทำเซ็นเซอร์ให้มันแบบ disrupt ยากกว่านี้ได้ไหม ให้มันแก้ไขยากกว่านี้ได้ไหมหรือเปลี่ยนเครื่องใหม่ เฮ้ย หรือมีเครื่องที่แบบ สั่งเข้ามาแล้วมันต่อได้เองได้ขาดปุ๊บมันมีระบบต่อของมันเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ซอสนะครับ ป้องกันที่ทางผ่านถ้าไม่ได้ก็ใช้ระบบรีโมทแยกออกไปมีรั้วกั้นโน่นนี่นั่นได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ป้องกันที่ตัวบุคคลได้ไหมมี PPE ไหม มีความรู้หรือยัง มีความชำนาญหรือยัง อบรมหรือยังอะไรพวกนี้นะครับ มีหลักปฏิบัติในการควบคุมพฤติกรรมเขาหรือยังอะไรพวกนี้ควบคุมที่ตัวบุคคลนะครับ โอเคไหม คล้ายๆกันนะไอตัว Hierarchy of Control ไอตัว 3E กับ Source Path Person เนี่ยเหมือนจะหลักการคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็สุดแท้แต่ท่านจะเลือกเอา สุดท้ายแล้วท่านก็ต้องเอาไปใส่ในตาราง เนี่ยท่านตัดสินใจเอามาตรการไหน ท่านก็เอาไปใส่ในตารางเนี้ยที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไป อันนี้เป็น condition ที่ไม่ปลอดภัยใช่ไหมอันที่หนึ่งเนี่ยใส่อะไรเข้าไป ช่วยออกแบบเซ็นเซอร์ใหม่ เพื่อไม่ให้พนักงานทั่วไปสามารถไปปรับเปลี่ยนเองได้อะไรพวกนี้นะครับ ไปซ่อนเซ็นเซอร์ไว้ตรงนั้นตรงนี้โน่นนะครับ ก็ว่าไป พนักงานนำสกอตเทปไปติดเอาไงดีเอาฝึกอบรม คนที่ใช้เครื่องงานเครื่องจักรทุกคนจะได้รู้ไงมีความรู้ไง education นะเนี่ยนะครับจัดทำข้อระเบียบบังคับเนี่ยควบคุมที่ตัวบุคคลเนี่ยนะครับ administrative หรือว่า enforcement เนี่ยรวมอยู่ในนี้นะครับ เห็นไหม ก็ใส่เข้าไปในตาราง ใครเป็นคนรับผิดชอบกำหนดเสร็จเมื่อไหร่ผู้ติดตามก็ใส่เข้าไป ตามหน้าที่ลักษณะองค์กรของท่าน organize ของท่านนะครับ ส่วน ความบกพร่องของการบริหารจัดการ นะครับ มาตรการระยะยาวนะอันนี้นะ ท่านจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการก่อนถึงจะแก้มันได้นะครับ อย่างตัวที่เป็น การจัดการความเสี่ยง การควบคุมทางวิศวกรรม การควบคุมการปฏิบัติ พวกนี้ มันจะต้องมีกระบวนการในการประเมินความเสี่ยง กระบวนการ ในการ จัดทำแผน PM กระบวนการในการทำ checklist ตรวจสอบหน้างาน กระบวนการเลยไปถึงกระบวนการจัดซื้อ เวลาที่จะซื้อเครื่องจักรใหม่โน่นนี่นั่นเข้ามา ก็ต้องมีสเปคในเรื่องของ safety บวกเข้าไปด้วย พอเอามาแล้วก็ต้องมาทำ ข้อปฏิบัติ การทำงาน ข้อบังคับการทำงาน SWI อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง มันต้องใช้ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการเข้าไปช่วย การบริหารจัดการด้านความปลอดภัยเข้าไปช่วย เห็นไหมครับ การเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทำไง นะครับ นโยบายที่กำหนดไว้เป็นทิศทางของบริษัทต้องเอามาแตกเป็น practice ได้แบบไหนบ้าง 1 2 3 4 ประเมินวัดผลอะไรเป็น indicator อะไรคือ KPI ของมัน ทำข้อที่ 1 แล้วผลจะออกมาอย่างนี้ เราวัดผลยังไง เนี่ยนะครับ ก็เกิดเป็นนโยบายเกิดเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัยขึ้นนะครับ การบริหารการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องจัดทำ procedure ให้ทุกคนได้รู้ร่วมกันว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วจะมีผลกระทบเรื่อง safety อะไรบ้าง 1 2 3 4 แล้วจะมีขั้นตอน ยังไงเพื่อให้ ลดผลกระทบเหล่านั้น เราจะต้องมีหน่วยงานไหนที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็เขียนเป็น procedure ออกมา ในเรื่องของ Management of Change อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้วิธีคิดแบบ เกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยเข้าไป เพราะนั้น ก็เน้นย้ำเหมือนเดิม ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มี ทักษะเรื่องของการบริหารจัดการ หรือไม่มีความรู้ไปหาเพิ่มเติม นะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นมืออาชีพมากขึ้น นะครับ เป็นจปที่มีคุณภาพมากขึ้น โอเคนะครับ หมดแล้วในส่วนของ Unit 8 นะครับ บทที่ 8 เราก็จะได้ตารางนี้ออกมาเพื่อจะทำเป็น Action Plan ออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในบทที่ 9 Unit 9 เรื่องของการจัดทำรายงาน และการ วิเคราะห์สอบสวนอุบัติเหตุ เป็นรายงานที่จะต้องส่ง report พูดง่ายๆนะครับ ต้องเขียนอะไรบ้างโอเค งั้นเราไปเจอกันบทที่ 9 นะครับสำหรับบทที่ 8 สวัสดีครับ สวัสดีครับ